นึกถึงตอนที่ หลวงปู่ให้มาอยู่ กุฏิ ท้ายวัด ก็สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นกุฏิที่ท้ายวัดก็อยู่ใกล้ๆกับที่กุฏิหลวงปู่อยู่ปัจจุบัน10 ปี 20 ปีก่อน ที่วัดหลวงปู่ก็ยังไม่มีไฟฟ้า ท่าน ก็ยังใช้เทียน พอค่ำมาเนี่ยก็ สวดมนต์แต่หัววันค่ำมาก็เข้าปฏิบัติธรรมเดินจงกรมในกุฏิ ในที่เดินจงกรม ส่วนมากก็จะใช้เทียนตลอดเทียนจะใช้เยอะ ก็เป็นบรรยากาศ ของวัดป่า วัดป่าใน สมัยก่อน ของที่ เอามาถวายถ้าเป็นผลไม้เป็นอะไรก็ ท่านก็ให้ผึ่งลมไว้ก็เพื่อที่จะไม่ให้ มันเน่าเสียได้เร็ว แต่ก็ เนื่องจากมันไม่มีตู้เย็นไม่มีตู้แช่ ของที่ถวายมาก็เสียเร็ว อย่างมากได้แค่วันสองวัน วันสองวันพอพระเณรมาอยู่เยอะๆก็จะมีความลำบากเรื่องอาหารเพราะเนื่องจาก ไม่มีตู้แช่ไม่มีตู้เย็นนะ ช่วงหลังมาท่านเห็นว่า พอพระเณรมาอยู่เยอะ แล้วก็ เรื่องการขบฉันเนื่องจากเป็นอาหารเจ ต้องใช้ผัก ใช้ผลไม้ ผักสด มีความจำเป็นต้องได้ใช้ตู้แช่ บางทีเอาถังน้ำแข็งมาแช่ก็อยู่ได้แค่วันเดียว แต่ถ้าเป็นตู้แช่มันก็อยู่ได้หลายวันหน่อย 3-4 วัน ท่านก็เลยให้ โยมที่เป็นเจ้าภาพ ไฟฟ้า ต่อไฟเข้าวัด โดยเน้นไปที่โรงครัวก็คือ ให้ใช้กับตู้เย็นตู้แช่ส่วนกุฏิพระเนี่ยก็ยัง สมัยก่อนก็ยังใช้เทียนอยู่ ช่วงหลังมา ก็ พระเณรมาอยู่มากขึ้น ท่านก็อนุญาตให้ใช้ไฟ จนถึงปัจจุบัน แต่ไม่อนุญาตให้ใช้ ไม่ให้สามเณรใช้โทรศัพท์ คือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยหลวงปู่ท่านจะไม่ให้ สามเณรเล่นโทรศัพท์ ท่านบอกว่า พอใช้โทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ใจก็จะ อยู่กับทางโลก อยู่ในวัยที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนหรือว่าวัยที่จะ ฝึกกรรมฐานเนี่ย ท่านก็ ให้ฝึกกรรมฐานให้เรียนกรรมฐานให้สวดมนต์ ใครที่ ใช้โทรศัพท์หรือเล่นโทรศัพท์ ท่านเอาโทรศัพท์ไปลงแช่น้ำเลย จนถึงปัจจุบันหลวงปู่ ท่านก็จะยังไม่ให้สามเณร ใช้โทรศัพท์ เพราะว่า ท่านเห็นว่า ยังไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง ในการใช้ ซึ่งก็เป็นข้อดี นะข้อดีของพระเณรที่ไปอยู่กับท่าน ใจก็จะไม่กังวล นะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเหล่านั้น